มาพูดถึง trailer Spider-Man 2 กันบ้างตามที่คุณผู้ชมขอมานะครับวิดีโอตัวอย่างที่มีความยาวประมาณนาทีกว่าๆนั้นมีข้อมูลอะไรที่เราพอจะแงะออกมาได้บ้างเดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับทั้งนี้ก่อนจะเริ่ม The Moof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof นะครับก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ปรินเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code TMF32 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะ Spider-Man 2 คือภาคต่อโดยแท้จริงของซีรีส์ Spider-Man ฉบับ PlayStation เพราะดูเหมือนว่าทั้งปีเตอร์และไมล์น่าจะพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่ไปด้วยกัน ฉะนั้นตัวเกมในภาคที่ 2 จึงมีเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องจาก Spider-Man Miles Morales เรื่องน่ารู้ข้อที่ 2 ที่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมถามมาเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเกมภาคนี้จะยังเป็น Exclusive ให้กับ PlayStation นะครับที่สำคัญถ้าอ้างอิงจาก PlayStation Blog ตัวเกมจะลงให้เฉพาะ PlayStation 5 เท่านั้นและมีกำหนดการวางจำหน่ายในปี 2023 ในรูปแบบการเล่นเดิมก็คือ Single Player Action Adventure ประเด็นที่ 3 ก็คือผู้ให้เสียงพากย์ตัวเอกทั้ง 2 คนจะยังเป็นนักพากย์ท่านเดิมด้วยนะครับได้แก่ยูริโลเวนทาวที่ให้เสียงพากย์ปีเตอร์ปาร์เกอร์นาจีจีเทอร์ที่ให้เสียงพากย์ไมล์โมราเลสครับส่วนตัวละครใหม่อย่าง Venom ก็จะได้โทนี่ชอจากแคนดี้แมนมาพากย์เสียงให้ทีนี้ตัวผู้กำกับเองก็จะได้ไรอันสมิธและก็ไบรอันอินทีฮาจากภาคแรกมาเป็น game director และก็ creative director ครับเอาล่ะต่อไปมาพูดถึงเนื้อเรื่องที่ได้จาก trailer กันบ้างโดยผมขอนับเป็นข้อที่ 4 ไปเลยนะนั่นก็คือตัวร้ายของเกมในภาคนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ลองฟังเสียงบรรยายดูดีๆคำพูดที่เอ่ยปากท้าทายศัตรูความปรารถนาที่จะได้ประมือกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรมันไม่ใช่เสียงที่เราคุ้นเคยมาก่อนนะครับและเขาคนนี้น่าจะเป็นตัวร้ายตัวหลักของเกมภาคนี้เลยจากข้อมูลที่ผมไปค้นมาเขาเดากันว่าอาจจะเป็น Kraven the Hunter ด้วยน้ำเสียงที่เป็นสำเนียงอังกฤษแบบชาวรัสเซียที่ตรงกับต้นกำเนิดของตัวละครคนนี้เนื่องจากเขาเป็นชาวโซเวียตที่อพยพเข้ามาในอเมริกาพร้อมกับครอบครัวตั้งแต่ปี 1917 ครับ character ของ Kraven the Hunter ยังถูกออกแบบให้เป็นคู่ปรับของ Spider-Man โดยเป้าหมายที่เขาต้องการจะเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งแน่นอนว่าการล่าสัตว์ตัวเป้งๆด้วยมือเปล่าก็นับเป็นวิธีปฏิบัติในฐานะ hunter ของเขากระทั่งไอ้แมงมุมก็คือเหยื่อที่เขาหมายหัวในที่สุดฉะนั้นด้วยองค์ประกอบทั้งสองอย่างเครเวนจึงมีความเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้นะครับจนกว่าจะมี trailer ตัวใหม่ออกมานะนอกจากนั้นถ้าเราลองย้อนไปดูข้อมูลใน comic เครเวนเปิดตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 15 ที่วางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมปี 1964 เขาคือสมาชิก Sinister Six ชุดแรกเริ่มชุด original ที่ Dr. Octopus ชวนให้ร่วมทีมด้วยครับโดยสมาชิกที่เหลืออีก 4 คนก็จะประกอบไปด้วย Electro Mysterio Vulture และก็ Sandman ฉะนั้นการมาของเครเวนจึงอาจเป็นการสร้างทีมใหม่ของแก๊งวายร้ายทั้ง 6 ด้วยก็เป็นไปได้ เอาละข้อที่ 5 ประเด็นเกี่ยวกับ Venom ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่า Venom ในเวอร์ชันนี้ไม่ใช่เอ็ดดี้บร็อกแต่ว่าเป็นตัวละครเพื่อนรักของปีเตอร์อย่างแฮร์รี่ออสบอร์นเรื่องราวในภาคแรกได้บอกเราเกี่ยวกับอาการป่วยด้วยโรคระบบประสาทเสื่อมถอยที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือ Neurodegenerative Disease โรคดังกล่าวทำให้แม่ของแฮร์รี่ตายจากโลกนี้ไป ซึ่งบทเรียนก็ทำให้นอร์แมนออสบอร์นผู้เป็นพ่อพยายามหาทางช่วยลูกชายด้วยวิธีการต่างๆ และเราก็เชื่อว่าในท้ายสุดเขาก็ได้เจอซิมบิโอตที่เป็นตัวแปรสำคัญในการรักษาลูกชาย กระทั่งท้ายสุดแฮร์รี่ก็ได้รับพลังของเอเลี่ยนต่างโลกจนกลายเป็น Venom ไปในที่สุด ฉะนั้นบทบาทของ Venom จึงเป็นเรื่องที่ชวนให้เราได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อประโยคท้าทายของเครเวนสิ้นสุด เสียงที่ตอบรับว่าจะเป็นคู่มือให้เองก็คือ Venom มันเลยมีสมมติฐานที่เชื่อว่า Venom อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับ2 Spider-Man ในเกมนี้ แต่ว่าท้ายสุดแล้ว พวกเขาอาจจะกลายมาเป็นฝั่งเดียวกันด้วยเหตุผลของการมีคุณลักษณะของความเป็น anti-hero ของ Venom ครับ ผสมกับความเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนรักของปีเตอร์ปาร์เกอร์ ความเป็นไปได้ที่เกมภาคนี้ผู้เล่นอาจจะได้เล่นเป็น Venom ก็มีสูงมากๆเช่นกัน ประเด็นที่ 6 gameplay อาจจะมีระบบที่คล้ายๆกับ Batman Arkham Knight เราเชื่อว่าเมื่อมีตัวเอกหลายคนตัวเลือกที่จะให้ผู้เล่นสลับกันเล่นในเรื่องของแต่ละคน หรือแม้แต่การออกไปต่อสู้ด้วยกันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวอย่างมาแล้วจากเกม Batman ภาคล่าสุด ที่ฮีโร่ออกมาต่อสู้แล้วก็ปล่อย combo ร่วมกันได้นั่นเอง ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 เป็น Easter egg จากป้ายบอกทางอันนี้นะครับ อันที่จริงแล้วทั้ง 2 ป้ายเป็นสถานที่จริงในนิวยอร์ก แต่ถ้าจะแงะไขอีสเตอร์จริงๆ กู๊ดแมนก็คือนามสกุลของมาร์ติน กู๊ดแมน ผู้ก่อตั้ง Marvel Comics ขึ้นมาในปี 1961 ครับ ส่วน Greenwich ก็มาจาก Greenwich Village ที่เป็นที่ตั้งของ Sanctum Sanctorum สำนักจอมเวทของ Dr. Strange ทั้งนี้การมี Easter egg ของหมอแปลกก็อาจจะเป็นการสื่อถึงเรื่องราวของ 2 ฮีโร่ที่จะมาบรรจบกันใน Spider-Man No Way Home นั่นเองครับ เอาละครับ ข้อที่ 9 The Hand แก๊งวายร้ายที่เราเชื่อว่าพวกเขาอาจจะมาเป็นกลุ่มศัตรูลูกสมุนที่ตัวเอกทั้งสองคนต้องรับมือ The Hand นั้นมี character เป็นกลุ่มนินจาที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยอาวุธระยะประชิด แม้ใน comic พวกเขาจะเป็นคู่ปรับของ Daredevil นะครับ แต่ทว่าครั้งหนึ่ง Kingpin เองก็เคยเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้ผนวกกับ Spider-Man Miles Morales ที่มี side quest ที่เกี่ยวข้องกับ Kingpin ที่อยู่ในคุกด้วย ดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ตัวร้ายคนนี้อาจจะกลับมาโลดแล่นในฐานะหัวหน้าแก๊ง The Hand ที่ร่วมมือกับเครเวนก็เป็นไปได้ครับ อีกทั้งถ้ามโนให้หนักไปอีกนะครับฉากป้ายบอกทางก็มีสัญลักษณ์มือปรากฏอยู่ในภาพด้วยเช่นกัน แน่นอนว่ามันอาจจะเป็น Easter egg ที่กำลังจะบอกเราว่า The Hand ก็คือวายร้ายใน Spider-Man ภาคที่ 2 ก็เป็นไปได้ครับ เอาละข้อที่ 10 ขออนุญาตเป็นข้อมูลแถมไปให้ก็แล้วกัน เชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ถามมาเกี่ยวกับ Marvel Wolverine ครับ ข้อมูลเท่าที่หาได้ในตอนนี้ก็คือตัวเกมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา โปรเจกต์นี้มาจากการร่วมมือกันของทั้ง Sony Marvel แล้วก็ Insomniac ที่เป็นค่ายพัฒนาเกม Spider-Man ที่ผ่านมาครับ ทางผู้พัฒนายืนยันว่าเรื่องราวของโลแกนจะได้รับการพัฒนาควบคู่กันไปกับ Spider-Man 2 และเราอาจจะได้เล่นเกมนี้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า โดยทีมพัฒนาจะมีหัวเรือเป็นไบรอัน ฮอร์ตันและก็แคเมรอน คริสเตียนที่เป็น director ให้กับ Spider-Man Miles Morales ครับ ซึ่ง Marvel Wolverine จะยังเป็นเกม Single Player ที่ปรับให้เข้ากับความเป็นฮีโร่ผู้ใช้กรงเล็บเป็นอาวุธ ส่วนตัวผมจึงเชื่อว่าเกมใหม่เกมนี้มีเห็นเลือดสาดแน่ๆเลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
For as long as I can remember, I have looked for an equal. One who could push me. One who could surprise me. One who could even beat me. Yet all I found is disappointment. Will one of you finally give me what I desire? Yes, we will.
PlayStation.